ถ้าคุณกำลังเดินผ่านสุสานกลางดึก แล้วได้ยินเสียงหมาหอนลั่นพร้อมเสียงขุดดินอย่างบ้าคลั่ง คุณจะกล้าเดินเข้าไปดูไหม แต่สำหรับชาวบ้านกลุ่มนี้ พวกเขาไม่มีทางเลือก และสิ่งที่เจอในโลงศพคืนนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล อย่าเพิ่งกดออก เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้ อาจทำให้คุณนอนไม่หลับทั้งคืน กลางดึกคืนหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เก่าแก่ และเสียงหอนของฝูงหมาที่ดังขึ้นเป็นระยะ กลิ่นดินชื้นคลุ้งไปทั่วบริเวณสุสาน พระจันทร์ส่องแสงซีดจาง เงาของหลุมศพเรียงรายทอดยาวไปสุดสายตา ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่เสียงขุดคุ้ยจากฝูงหมากลับทำให้ทุกคนสะดุ้ง มันขุดดินอย่างบ้าคลั่ง กรงเล็บครูดกับไม้โลงดังเอียดอาด เสียงนั้นแทรกผ่านความเงียบเหมือนเสียงกรีดร้อง ชาวบ้านที่ได้ยินต่างรีบออกมาดู ดวงตาของพวกเขาสั่นระริก เมื่อเห็นฝูงหมากำลังล้อมรอบหลุมศพใหม่ ปากของมันเต็มไปด้วยดิน ขนุกชั่นไปทั้งตัว ทุกคนรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ปกติ เมื่อโลงถูกฝูงหมาเขย่าจนฝาปริออก เสียงไม้แตกดังสนั่นกลางคืน สายตาของชาวบ้านทุกคู่จับจ้อง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก และทันทีที่โลงเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในกลับทำให้ทุกคนเย็นวาบไปทั้งร่าง กลิ่นเน่าเหม็นทะลักออกมา แรงจนแสบจมูก แต่ไม่ใช่กลิ่นศพธรรมดา ดวงตากลมโตเบิกโพลงจ้องกลับมา ริมฝีปากที่ซีดขาวขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามพูดบางอย่าง เสียงครางแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากข้างใน มือซีดเสียวค่อยๆยกขึ้น เล็บยาวแหลมขูดกับฝาโลงจนเป็นรอย เสียงนั้นทำให้ขาของใครหลายคนสั่นจนยืนแทบไม่อยู่ บางคนหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบคอหมาหยุดเห่า มันหันหน้าหนีและถอยห่างราวกับรับรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่เห็น ความเงียบเข้าปกคลุมสุสาน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลงมา ทุกสายตายังตรึงอยู่กับร่างนั้นในโลง ที่ค่อยๆขยับตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ เสียงไม้เสียดสีกันดังครืดคราด ฝาโลงถูกดันออกกว้างขึ้นทีละน้อย ลมหายใจแผ่วเบาเหมือนลมหนาวลอดออกมา พัดผ่านต้นหญ้าที่ขึ้นรกชัดรอบหลุม ชาวบ้านหลายคนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เท้าสะดุดก้อนหินแต่ไม่มีใครสนใจ สายตายังจับจ้องไปที่เงามืดในโลง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงดังในอก กลิ่นคาวเลือดปนกับกลิ่นเน่าตีขึ้นแรงกว่าเดิม เหมือนมีบางสิ่งเพิ่งถูกปลุกให้ฟื้นจากความตาย ผิวกายซีดเซียวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ราวกับร่างนี้ไม่ได้อยู่อย่างสงบ แต่พยายามดิ้นรนออกมาตลอดเวลา ฝูงหมากระจัดกระจายไปตามมุมสุสาน หางของมันหดแนบตัว ดวงตาวาววับสะท้อนแสงจันทร์ มันส่งเสียงครางต่ำคล้ายเตือนให้มนุษย์ระวัง แต่ไม่มีใครกล้าขยับหรือเอ่ยคำพูดใด ทันใดนั้น มือที่ซีดจนเห็นเส้นเลือดชัดเจนก็คว้าขอบโลง เล็บยาวเปื้อนคราบดินขูดจนไม้เป็นเศษผง เสียงครูดนั้นเหมือนเล็บข่วนกระดูก ทำให้หลายคนเอามือปิดหูแต่ก็ยังหนีไม่ได้ ร่างภายในโลงเริ่มยกตัวขึ้น ดวงตาขาวขุ่นที่เคยปิดสนิทกลับค่อยๆเปิด ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววชีวิต แต่กลับจ้องตรงไปที่คนดูเหมือนมองเห็นทุกสิ่ง เสียงผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องดังลั่น เธอรีบวิ่งหนีจนล้มลงตรงทางเดินแคบๆระหว่างหลุมศพ เด็กชายที่ตามแม่มาเริ่มร้องไห้สะอื้น แต่เสียงสะอื้นก็ถูกกลบด้วยเสียงหอบหายใจของชาวบ้านที่เหลือ ร่างนั้นยกศีรษะขึ้น คอเอียงผิดธรรมชาติ เหมือนกระดูกด้านในแตกหัก เสียงกระดูกขยับดังกรอบแกรบชัดเจนในความเงียบ ริมฝีปากแห้งแตกขยับอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงดังขึ้นกว่าเดิม เป็นเสียงครางต่ำที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความโกรธเกรี้ยวและความเจ็บปวด ลมแรงพัดกระหน่ำ เปลวไฟจากตะเกียงน้ำมันที่ชาวบ้านถือส่องสะบัดจนดับวูบ ความมืดกลืนกินสุสานทั้งผืน เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องร่างในโลงอย่างเย็นเยียบ บางคนพยายามตั้งสติและตะโกนเรียกให้คนอื่นวิ่งหนี แต่ขากลับไม่ขยับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เหงื่อไหลเย็นเฉียบทั่วแผ่นหลัง เสียงหัวใจเต้นแรงก้องอยู่ในหู ความกลัวปกคลุมไปทั่วอากาศ ฝูงหมาเห่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงเห่ามันเต็มไปด้วยความสั่นกลัว มันหันหลังแล้วพากันวิ่งหายเข้าไปในป่ามืด ทิ้งให้มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เพิ่งลุกขึ้นจากความตาย ร่างนั้นขยับตัวช้าๆ เหมือนกระดูกแต่ละข้อกำลังฝืนเลื่อนไปทีละจุด เสียงข้อต่อเสียดสีกันดังแกรกๆ จนบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความสยดสยอง และเมื่อมันยกหัวขึ้นเต็มที่ แสงจันทร์ก็เผยให้เห็นใบหน้าที่ทุกคนไม่คิดว่าจะเจออีกครั้ง ใบหน้าของคนในหมู่บ้าน ผู้ที่เพิ่งถูกฝังไปเมื่อไม่กี่วันก่อน รอยยิ้มแปลกประหลาดค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ควรจะไร้ชีวิตนั้น เสียงหายใจของผู้คนรอบสุสานเริ่มกระทบกันเป็นจังหวะกระชั้น ทุกคนมองไปยังใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นด้วยความไม่เชื่อสายตา ชายหนุ่มที่เพิ่งตายไปเมื่อสามวันก่อน คนที่ทุกคนร่วมกันทำพิธีฝังศพอย่างถูกต้อง บัดนี้กลับลุกขึ้นยืนจากโลง พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ผิวหน้าซีดเผือด ดวงตาขุ่นมัวเหมือนแก้วแตก แต่กลับฉายแววบางอย่างที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นและความหิวกระหาย ริมฝีปากแตกเป็นเส้นเลือดแดงฉาน น้ำลายเหนียวข้นไหลยืดลงมาตามคาง เสียงขากระดูกขยับดังกรอบแกรบ ร่างนั้นค่อยๆยืนขึ้นจากโลง เท้าที่เปลือยเปื้อนดินกระแทกพื้นสุสานเสียงดัง เสียงเหมือนท่อนไม้แห้งหักสะท้อนก้องในความเงียบ ความหนาวเหน็บแพร่กระจายไปทั่ว จนแม้แต่คนที่ยืนไกลก็รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกแช่แข็ง ชาวบ้านพากันร้องไห้บางคนก้มลงกราบดิน หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางคนพยายามวิ่งหนีแต่ขากลับอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ เหมือนพื้นดินเหนียวหนืดดูดซับแรงทั้งหมดไป ชายชราผู้หนึ่งที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านกัดฟันแน่น เขาถือคบไฟยกขึ้นสูง แสงไฟสว่างวูบไหวเผยให้เห็นร่างนั้นเต็มตา และทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะแห้งแล้งก็เล็ดลอดออกมาจากปากศพ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันแหบพร่าลึกต่ำและยืดยาว ก้องสะท้อนตามหลุมศพเรียงราย เหมือนใครหลายร้อยคนหัวเราะพร้อมกัน จนผู้คนต้องเอามืออุดหูแต่ก็ยังหนีไม่พ้น เด็กเล็กคนหนึ่งร้องให้เสียงดัง เสียงนั้นเหมือนเป็นสิ่งที่เรียกร่างในโลงให้ขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาขุ่นมัวเหลือบมอง ร่างกายบิดเบี้ยวอย่างผิดธรรมชาติ แต่ทุกก้าวกลับแน่วแน่และช้าช้า เหมือนสัตว์นักล่าไล่ตามเหยื่อที่ไม่อาจหนี ชาวบ้านหลายคนตะโกนให้แม่เด็กรีบพาลูกหนี แต่มือเธอสั่นจนกอดลูกไม่แน่น สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นคือเพื่อนบ้าน คือคนที่เธอเคยคุยด้วยเพียงไม่กี่วันก่อนที่เขาจะตาย เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นทีละคน บางคนท่องคาถาที่จำได้ แต่เสียงสวดนั้นกลับไม่ทำให้ร่างในโลงหยุด กลับยิ่งทำให้มันหัวเราะแรงขึ้น เสียงหัวเราะกระแทกหัวใจเหมือนค้อนเหล็ก ทำให้หลายคนทรุดลงกับพื้น คบไฟในมือหัวหน้าหมู่บ้านสั่นไหว เปลวไฟสะบัดแรงจนเกือบดับ เขาก้าวขึ้นไปข้างหน้า พยายามกันร่างนั้นออกห่างจากผู้หญิงและเด็ก แต่เมื่อแสงไฟส่องใกล้ใบหน้านั้น เขากลับมองเห็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเย็นวาบไปทั้งร่าง ใต้ผิวซีดนั้น เหมือนมีเส้นเลือดสีดำไหลเวียนไปทั่ว เหมือนมีเงาดำเลื้อยอยู่ภายใน ดวงตาขุ่นมัวนั้นไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในร่างมนุษย์ และทันใดนั้นเอง ริมฝีปากแตกแห้งก็ขยับพูดเป็นประโยคสั้นๆ เสียงต่ำหนักดังก้องไปทั้งสุสาน คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายทุกคนเย็นเฉียบ จนยืนตัวแข็งเหมือนถูกสาป ข้ากลับมาแล้ว เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนลมลอดผ่านท่อนไม้ผุ แต่ทุกคนที่ยืนอยู่ได้ยินชัดเจน ความเงียบปกคลุมทันทีหลังประโยคนั้น แม้แต่เสียงลมที่เคยพัดก็เหมือนหยุดนิ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งปล่อยกรีดร้องสุดเสียง เธอทรุดลงกับพื้นพร้อมยกมือปิดหู แต่ก็ยังไม่สามารถกลบเสียงนั้นได้ มันก้องอยู่ในหัวเหมือนสะกดวิญญาณให้สั่นไหว ร่างซีดเผือดก้าวออกจากโลงเต็มตัว ดินหล่นร่วงตามแขนและเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ทุกก้าวฝ่าเท้าเปื้อนดินกระแทกพื้นดังหนักแน่น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วสุสาน คล้ายเสียงกลองช้าๆของงานศพที่ไม่สิ้นสุด หัวหน้าหมู่บ้านกัดฟัน เขายกคบไฟสูงขึ้นแล้วตะโกน เจ้าเป็นใครออกจากร่างเพื่อนบ้านเราเดี๋ยวนี้ แต่เสียงนั้นกลับสั่นไหวไม่มั่นคงเหมือนใจที่หวาดหวั่น ศพหันมามอง ดวงตาขุ่นมัวฉายแสงสะท้อนจากเปลวไฟ และในชั่วพริบตารอยยิ้มก็กว้างจนผิดรูป มุมปากแหวกจนถึงแก้ม เลือดสีดำซึมไหลออกมาตามรอยแตก หยดลงบนพื้นดินอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะต่ำอีกครั้งดังขึ้น คราวนี้เหมือนเสียงหลายคนผสมกัน ทั้งชายหญิงเด็กและผู้เฒ่า ทุกเสียงก้องออกมาจากลำคอของร่างเดียว จนผู้ฟังขนลุกซู่ทั้งร่าง เด็กชายที่ร้องไห้อยู่เงียบไปทันที เขามองไปยังร่างนั้นตาค้าง แล้วเอ่ยเสียงสั่น แม่เขาเรียกชื่อผม ผู้หญิงรีบกอดลูกแน่น แต่เสียงที่เล็ดลอดจากปากศพก็ชัดเจน มันกำลังเอ่ยชื่อคนในหมู่บ้านทีละคน เหมือนท่องรายชื่อเหยื่อ ชาวบ้านหลายคนเริ่มหนี เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกพื้นดินโคลน บางคนหกล้มแต่ไม่มีใครหันไปช่วย ต่างคิดเพียงต้องรอดออกไปจากสุสานแห่งนี้ หัวหน้าหมู่บ้านยังยืนตรึงอยู่ แม้มือจะสั่นจนคบไฟเกือบหล่น เขาพยายามท่องมนต์โบราณที่เคยได้ยินจากพระเฒ่า คำสวดออกมาไม่ชัดนัก แต่ก็พอเป็นเสียงแผ่วในความมืด ร่างศพหยุดก้าว มันเงยหน้ามองท้องฟ้า เสียงครางต่ำออกมาเหมือนสัตว์ที่เจ็บปวด จากนั้นจู่ๆก็ฟาดมือลงกับพื้น แรงกระแทกทำให้ดินสั่นสะเทือน หลุมศพโดยรอบเริ่มมีรอยแตก เสียงดินพังดังต่อเนื่อง ชาวบ้านที่ยังไม่หนีร้องลั่นด้วยความตกใจ เพราะจากหลุมศพเก่า มือซีดๆอีกหลายมือค่อยๆโผล่ขึ้นมาจับขอบดิน เล็บยาวและดำขูดพื้นดินเป็นรอยลึก เสียงแหบแห้งของผู้ตายหลายร้อยคนเริ่มดังก้อง หัวหน้าหมู่บ้านก้าวถอยหลัง คบไฟส่องไปเห็นเงาร่างมากมายกำลังพยายามปีนขึ้นมา ความจริงที่ไม่มีใครอยากเชื่อปรากฏตรงหน้า ไม่ใช่เพียงศพเดียวที่ฟื้นขึ้น แต่เป็นฝูงร่างไร้วิญญาณทั้งสุสาน เสียงสวดมนต์ที่แผ่วเบาก่อนหน้านี้ ถูกกลบด้วยเสียงร้องโหยหวนของผู้ตาย ลมแรงหอบเอากลิ่นเน่าเหม็นตีเข้าจมูกจนแทบขาดใจ ท้องฟ้าที่เคยสว่างด้วยแสงจันทร์ก็ถูกเมฆดำปกคลุม เหลือเพียงความมืดและเสียงกรีดร้องที่สะท้อนอยู่รอบตัว ทุกคนในหมู่บ้านรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เพียงการคืนชีพของผู้ตายคนหนึ่ง แต่มันคือการปลุกพลังบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ใต้สุสานแห่งนี้มาตลอดเวลา เสียงแผ่นดินสะเทือนหนักขึ้นเรื่อยๆ หลุมศพแตกออกทีละหลุม ดินพังทลายลงเหมือนถูกแรงบางอย่างผลักจากด้านล่าง ร่างซีดๆของผู้ตายทยอยโผล่ขึ้น บางร่างยังมีเศษผ้าขาวพันตัวจากงานศพ บางร่างสวมเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นแต่ดวงตากลับเบิกโพลงเหมือนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เสียงกรีดร้องของชาวบ้านผสมกับเสียงโหยหวนของศพ สะท้อนก้องจนหูแทบแตก เด็กเล็กหลายคนเป็นลม ผู้หญิงบางคนทรุดลงกับพื้น คนที่ยังมีแรงต่างวิ่งหนีไม่คิดชีวิต แต่เส้นทางออกจากสุสานกลับเหมือนยาวไกลเกินไป ฝูงหมาที่เคยอยู่กลับเงียบหายไปแล้ว ไม่มีเสียงเห่าไม่มีการวิ่งเข้ามาช่วย เหลือเพียงมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่เกินกว่าจะเข้าใจ ความมืดปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ มีเพียงคบไฟในมือหัวหน้าหมู่บ้านที่สั่นไหว แต่เปลวไฟนั้นก็ดูเล็กน้อยเกินกว่าจะต้านทานเงามืดรอบตัว ร่างศพแรกที่ฟื้นขึ้นยืนอยู่กลางหลุม มันกางแขนออกเหมือนเป็นผู้นำ เสียงหัวเราะต่ำก้องออกมาจากลำคอ และร่างอื่นๆที่เพิ่งโผล่ขึ้นก็ตามเสียงนั้นเหมือนถูกสะกด สายตาของพวกมันทั้งหมดหันไปทางเดียวกัน ตรงไปยังชาวบ้านที่ยังไม่สามารถหนีออกไปได้ หัวหน้าหมู่บ้านกัดฟันแน่น เหงื่อไหลทั่วหน้าแต่เขายังยกคบไฟสูง เจ้าจะเอาอะไรจากพวกเรา เสียงตะโกนดังออกไป แต่คำตอบที่ได้กลับเป็นเสียงกระซิบหลายร้อยเสียงประสานกัน ดังพร้อมกันทั้งจากปากศพและจากใต้ดิน คำพูดนั้นสั้นชัดเจนและเย็นเยียบ เลือดของพวกเจ้า ชาวบ้านที่ได้ยินถึงกับทรุด มือสั่นจนยกไม่ขึ้น เสียงร้องไห้สะท้อนก้องไปทั่วสุสาน ทุกคนรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องของผีธรรมดา แต่มันคือการลุกฮือของสิ่งที่ตายไปแล้วทั้งหมด ทันใดนั้น ร่างศพหลายสิบพุ่งขึ้นมาจากดินพร้อมกัน ดินกระจายเต็มอากาศ กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนหายใจไม่ออก เสียงข้อต่อแตกหักดังพร้อมกันนับสิบ ร่างเหล่านั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวหนักแน่นและเป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนทัพที่ถูกเรียกออกมาจากนรก หัวหน้าหมู่บ้านพยายามจุดไฟในกองหญ้าแห้งที่อยู่ข้างทาง เปลวไฟลุกวาบส่องให้เห็นภาพชัดเจน ร่างซีดขาวนับร้อยรายล้อมรอบ ดวงตาที่ไม่มีแววชีวิตจ้องตรงเข้ามา รอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นฟันที่เปื้อนคราบเลือดเก่า เสียงหัวเราะประสานกันดังอีกครั้ง ดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้รอบสุสานโอนเอ็นราวกับจะหัก ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง เพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่เพียงการหนีออกไปจากสุสาน แต่มันคือคืนที่ความตายทั้งหมดกลับมาทวงคืนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน กองไฟที่หัวหน้าหมู่บ้านจุดขึ้นส่องให้เห็นภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้น เงาของศพที่ลุกขึ้นจากดินทอดยาวไปทั่วสุสาน เงาเหล่านั้นบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ บางเงายาวเหยียดเหมือนงูเลื้อย บางเงาเหมือนมีปีกกางกว้างทั้งที่ร่างจริงไม่มี เสียงกระซิบยังดังไม่หยุด คล้ายกับทุกศพกำลังพูดเป็นคำเดียวกัน เสียงนั้นดังเข้ามาในหูของชาวบ้านแต่ละคนโดยไม่ต้องขยับริมฝีปาก คำซ้ำไปซ้ำมา เลือดของพวกเจ้า เลือดของพวกเจ้า แม่ที่กอดลูกอยู่ร้องไห้จนตัวสั่น เด็กชายที่อยู่ในอ้อมกอดกลับนิ่งเงียบ ดวงตาเขาจับต้องไปยังร่างศพแรกที่ลุกขึ้นมา เหมือนถูกสะกด ริมฝีปากเล็กขยับเบาๆ พูดตามเสียงกระซิบโดยไม่รู้ตัว หัวหน้าหมู่บ้านเหลือบเห็น เขาตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น เด็กไม่ได้ร้องไห้แล้ว แต่กลับยิ้ม ยิ้มกว้างแบบเดียวกับร่างที่ลุกขึ้นจากโลง หยุดนะ หัวหน้าหมู่บ้านตะโกน เขาพุ่งเข้าไปดึงเด็กออกจากอ้อมแขนแม่ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ศพหลายร่างกระโจนพุ่งเข้ามาขวาง เสียงกระดูกแตกหักดังสนั่น กลิ่นเหม็นเน่าพุ่งเข้าใส่ มือซีดเย็นจัดคว้าแขนของหัวหน้าหมู่บ้านแน่น เล็บยาวขูดเนื้อจนเลือดไหล เขาร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่ยอมปล่อยคบไฟในมือ เปลวไฟสะบัดแรงเมื่อเขาเหวี่ยงใส่ร่างนั้น ผิวซีดถูกไฟแต่เพียงเสี้ยววินาที ควันดำก็พวยพุ่งออกมา ร่างศพกรีดร้องเสียงโหยหวน เสียงนั้นดังก้องไปทั้งสุสาน จนศพตัวอื่นหยุดก้าวเข้ามา เปลวไฟสว่างวูบเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่พวกมันเกรงกลัว หัวหน้าหมู่บ้านพยายามตะโกนเรียกคนอื่นให้ช่วยกันจุดไฟเพิ่ม แต่เสียงหัวเราะต่ำจากร่างศพแรกกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องกว่าเดิม เสียงเหมือนฟ้าร้องลั่นในอกทุกคน ไฟไม่อาจเผาข้าได้ ทันใดนั้นลมแรงก็พัดมาจากทุกทิศ เปลวไฟที่สว่างไสวก็ดับลงพร้อมกัน ความมืดหนาทึบกลับมาอีกครั้ง ดวงตาขุ่นมัวของร่างนับร้อยเรืองแสงจางๆ เหมือนเปลวไฟนรกส่องขึ้นจากใต้ดิน เสียงฝีเท้าหนักเริ่มเคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน ช้าแต่แน่วแน่ ดินใต้เท้าสั่นสะเทือนทุกครั้งที่พวกมันก้าว เหมือนแผ่นดินเองกำลังหายใจตามจังหวะของศพเหล่านั้น แม่กรีดร้องกอดลูกแน่น แต่เด็กชายกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนกับเสียงของศพ ผสมปนกันจนแยกไม่ออก ดวงตาเด็กวาววับเหมือนมีประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ หัวหน้าหมู่บ้านถอยหลังไปจนชิดต้นไม้ใหญ่ เขามองภาพตรงหน้าอย่างสิ้นหวัง ผู้คนที่เหลือกระจัดกระจายร้องไห้กรีดร้องวิ่งหนี แต่สุสานกว้างใหญ่กลับเหมือนวงกต ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็วนกลับมาที่เดิม เสียงหัวเราะยังคงก้องรอบทิศ เหมือนมีใครหลายพันคนหัวเราะอยู่ในเงามืด แล้วในที่สุด ร่างศพแรกก็ก้าวออกมาข้างหน้า มันยืนตรงกลางฝูงร่างที่ลุกขึ้น แสงจันทร์ลอดเมฆส่องลงบนใบหน้าซีดนั้น เผยให้เห็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยคราบเลือดสดใหม่ และมันก็พูดประโยคถัดมาที่ทำให้ทุกคนชาวบ้านแทบสิ้นสติ คืนนี้ หมู่บ้านของเจ้าจะไม่มีผู้รอดชีวิต เสียงประกาศของร่างศพนั้นดังสะท้อนออกไปเหมือนระฆังมรณะ ทุกคนที่ยังยืนอยู่ตัวสั่นจนขาแทบรับน้ำหนักไม่ไหว ผู้หญิงหลายคนกรีดร้องจนเสียงแหบ ผู้ชายบางคนโยนคบไฟทิ้งแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ทันก้าวได้ไกลศพสองร่างก็โผล่ขึ้นจากดินตรงหน้า คว้าแขนเขาไว้ลากลงไปในความมืด เสียงกรีดร้องหายวับไปในพริบตา เลือดสดไหลทะลักออกมาจากหลุมที่เขาถูกดึงลงไป กลิ่นคาวคละคลุ้งหนักหน่วง ดินรอบหลุมเปียกแฉะเหมือนซับเลือดไม่หมด ศพอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆก้มหน้าลงพร้อมกัน เลียดินราวกับกำลังดื่มเลือดที่เพิ่งหลั่งริน หัวหน้าหมู่บ้านมองภาพตรงหน้าด้วยความสิ้นหวัง เขากัดฟันจนเลือดซึมออกจากริมฝีปาก แต่ก็ยังพยายามหาทางช่วยคนที่เหลือ เขาร้องตะโกนให้ชาวบ้านวิ่งไปทางประตูสุสาน แต่เมื่อพวกเขาพุ่งไปถึงกลับพบว่าประตูไม้ใหญ่ปิดสนิท ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ถูกล็อก ประตูนั้นสั่นไหวเล็กน้อย เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังแกรกๆ เหมือนมีใครมัดมันไว้จากด้านนอก ผู้ชายสองคนพยายามทุบแต่ยิ่งทุบเสียงเหล็กยิ่งดัง และทันใดนั้นเองพื้นดินใต้เท้าก็สั่นแรง จนพวกเขาล้มลงไปกองกับพื้น เสียงกรีดร้องอีกระลอกดังขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่จากชาวบ้านแต่จากร่างศพทั้งสุสาน เสียงประสานกันหลายร้อยเสียง ดังจนใบหูแทบแตก ท้องฟ้าเริ่มหมุนวนเมฆดำก่อตัวเป็นเกลียว แสงจันทร์ที่เคยลอดลงมาถูกกลืนหายหมดสิ้น ในความมืดมิดดวงตาขุ่นมัวของศพนับร้อยกลับเรืองแสง แสงนั้นสีแดงเข้มเหมือนถ่านไฟที่เพิ่งถูกพัดแรง พวกมันก้าวเข้ามาพร้อมกัน ราวกับกองทัพที่เคลื่อนอย่างพร้อมเพรียง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นเป็นจังหวะเดียว ชาวบ้านที่เหลือไม่กี่คนร้องไห้โฮ บางคนล้มลงกับพื้นยอมรับชะตากรรม แม่ที่กอดลูกแน่นยังคงกรีดร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่เด็กชายในอ้อมกอดกลับเงียบ ริมฝีปากเล็กยังคงยิ้ม สายตาจับจ้องไปที่ร่างศพแรก เหมือนกำลังรอคำสั่ง และในเสี้ยววินาที ร่างศพผู้นำยกมือขึ้นสูง เสียงหยุดลงทั้งหมด ทั้งเสียงกรีดร้องทั้งเสียงฝีเท้า แม้แต่ลมก็หยุดพัด ความเงียบกดทับจนหายใจแทบไม่ออก หัวหน้าหมู่บ้านหอบหายใจแรง เขารู้ว่าอีกเพียงไม่กี่อึดใจ ทุกอย่างจะจบลง และหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้จะหายไปจากโลก แต่ทันใดนั้นเอง เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้น ก้องสะท้อนมาตามลม เสียงระฆังชัดเจนลึกและสั่นสะเทือนถึงกระดูก ศพทั้งหลายหันหัวพร้อมกัน ร่างผู้นำหยุดนิ่ง รอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าซีด ดวงตาสีแดงเข้มกระพริบถี่ เหมือนกำลังเจ็บปวดกับเสียงระฆังนั้น หัวหน้าหมู่บ้านหันมองไปทางทิศตะวันออก ที่ซึ่งวัดเก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินสูง แม้จะอยู่ไกลแต่เสียงระฆังกลับดังก้องมาถึงสุสานชัดเจน แสงไฟเล็กๆลุกวาบจากยอดวัด ส่องวาบเหมือนสายฟ้าในความมืด ชาวบ้านหลายคนที่เหลืออยู่ต่างหันไปมองด้วยความหวัง แต่ในขณะเดียวกัน ศพทั้งสุสานเริ่มกรีดร้องอีกครั้ง คราวนี้เสียงเต็มไปด้วยความเกลียดชังและโกรธแค้น เสียงนั้นสั่นสะเทือนหนักยิ่งกว่าครั้งก่อน พื้นดินใต้เท้าแตกร้าวออกเป็นเส้นยาว เหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกฉีกออกจากกัน เสียงระฆังจากวัดดังต่อเนื่องไม่หยุด ทุกครั้งที่ระฆังสั่นสะท้อน ดวงตาสีแดงของเหล่าศพก็สั่นไหว ร่างหลายร่างกรีดร้องเสียงโหยหวน ก่อนจะล้มลงกลับไปสู่ดินที่มันปีนขึ้นมา แสงสว่างจากยอดวัดค่อยๆแผ่กว้างออกมา เหมือนสายหมอกสีทองปกคลุมสุสานทั้งผืน ศพที่เหลือเริ่มถอยหลัง บางร่างทรุดตัวลงราวกับถูกบังคับให้กลับสู่ความตาย เสียงครางต่ำๆดังเป็นระยะ แต่ก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆ ร่างศพผู้นำที่ยืนอยู่กลางสุสาน ยังคงจ้องชาวบ้านด้วยดวงตาขุ่นมัว รอยยิ้มที่เคยเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ค่อยๆเลือนหาย มือที่กางออกเริ่มสั่น จนในที่สุดมันก็ทรุดลงคุกเข่ากับพื้น พวกเจ้ายังหนีไม่พ้น เสียงแหบพร่าเอ่ยประโยคสุดท้าย ก่อนที่ร่างนั้นจะพังทลายลงเป็นเถ้าดำ สลายไปในลมเย็นยามค่ำคืน เมื่อแสงสว่างจากวัดค่อยๆจางลง สุสานกลับคืนสู่ความเงียบ ดินที่แตกร้าวค่อยๆปิดสนิท ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เหลือเพียงกลิ่นคาวและความสยดสยองที่ติดอยู่ในใจผู้คน ชาวบ้านที่รอดชีวิตกอดกันร้องไห้ บางคนยังคงสั่นสะท้านไม่อาจยืนได้ หัวหน้าหมู่บ้านทิ้งคบไฟที่ดับแล้วลงบนพื้น เขาหันไปมองทิศทางของวัด น้ำตาเอ่อขึ้นเต็มดวงตา เสียงระฆังช่วยเราไว้ เขาพูดเสียงสั่น แม่ที่กอดลูกชายแน่นเงยหน้าขึ้น แต่ดวงตาของเด็กชายยังวาววับแปลกประหลาด ริมฝีปากเล็กยกยิ้มบางๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มันยังไม่จบแม่ สุสานกลับเงียบสงัดอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้น ทุกคนต่างรับรู้ได้ว่า เงาของความตายยังคงคืบคลานอยู่ไม่ไกล และหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่